คณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยจัดพิธีฉลองเปรียญธรรมจังหวัดสุโขทัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา คณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยจัดพิธีฉลองเปรียญธรรมมอบทุนการศึกษาและผ้าไตรแก่ผู้สอบบาลีสนามหลวง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาธรรมสุนทร วัดคลองเขนง ตำบลเกาะตาเลี้ยง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย โดยมีพระเทพวชิรเวทีด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายวิทยาสันติกุล นายอำเภอศรีสำโรง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมนี้เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย ได้มอบทุนการศึกษาและผ้าไตรแก่ผู้สอบบาลีสนามหลวงได้ จำนวน เก้า รูป และสอบบาลีศึกษาได้จำนวน สาม คน รวม สิบสอง รูปคนดังนี้ หนึ่ง พระมหาจักรพงศ์วิสุทธิพานีปริญญธรรม ห้า วัดใหม่คลองหอม อำเภอสวรรคโลก สอง พระมหาสมบูรณ์สิริธโมปริญญธรรม ห้า วัดสว่างอารมณ์อำเภอสวรรคโลก สาม พระมหากฤษณะฐานวีโรปริญญธรรม สี่ วัดใหม่คลองหอม อำเภอสวรรคโลก สี่ พระมหาสุรเดชภูริสิทธาพิญโยปริญญธรรม สี่ วัดศรีสหกรณ์อำเภอศรีนคร ห้า พระมหาราเชนกันตวีโรปริญญธรรม สาม วัดระพังทองอำเภอเมืองสุโขทัย หก พระมหาอนุวัฒน์ฐานจาโรปริญญธรรม สาม วัดหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัย เจ็ด พระอุเทนยามโรประโยคหนึ่ง สอง วัดศรีสหกรณ์อำเภอศรีนคร แปด พระวันเทพประภาโสประโยคหนึ่ง สอง วัดใหม่คลองหอมอำเภอสวรรคโลก เก้า พระทรงกรดกิติพัทโท ประโยคหนึ่ง สอง วัดบ้านแก่งอำเภอศรีสัชนาลัย สิบ นายแพทย์ปรีชาพิญโยพรพาณิชย์บริศึกษา ห้า วัดบึงครอบสัทธารามอำเภอกงไกรลาศ สิบเอ็ด นายบุญส่งธรรมศิวานนท์บริศึกษา หนึ่ง สอง วัดกอวงเกียรติอำเภอศรีสำโรง สิบสอง นางสาวออนวรารุจิกิติคุณา บริศึกษา หนึ่ง สอง วัดระพังทองอำเภอเมืองสุโขทัย และมอบทุนการศึกษาอำเภอกงไกรลาศแก่ นางหทัยรัตน์พรหมเพชรบริศึกษา สาม การจัดพิธีฉลองเปรียญธรรมแก่ผู้สอบบาลีสนามหลวงได้ในปีนี้เพื่อประกาศเกียรติคุณยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างขวัญและกำลังใจแก่นักเรียนผู้สอบได้ ซึ่งพระพุทธพจน์หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นภาษาหลักในการจารึกและศึกษาพระไตรปิฎก ทั้งยังเป็นภาษาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้เผยแผ่ประกาศพระพุทธศาสนา พระภิกษุสามเณรจักได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของการศึกษาภาษาบาลี อันจะช่วยให้พระพุทธศาสนาดำรงมั่น อยู่คู่ชาติไทยตลอดไป
ก็ความตั้งใจในการที่ได้มาศึกษาพระบาลีนะครับ ก็เริ่มจากตัวผมเองที่เคยฟังว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาผมเป็นหมอนะครับก็พบว่าการรักษาทางด้านกายเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอการรักษาทางด้านจิตใจเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนั้นหลังจากที่ผมได้เรียนศึกษาทางโลกแล้วนะครับก็อยากจะศึกษาทางธรรมะเข้าไปด้วยนะครับพระครูของผมก็คือพระอาจารย์ของผมก็คือพระศรีวชิรกวีนะครับซึ่งตอนนี้ท่านได้เป็นพระราชาคณะนะครับท่านก็ได้บอกว่าวันหนึ่งหมอควรจะได้ศึกษาถึงประโยคแปดอย่างต่ำเนื่องจากว่าประโยคแปดเนี่ยจะเป็นคัมภีร์วิสุทธิมรรคซึ่งจะประกอบด้วยร่างกายมีการที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้บรรยายเรื่องของส่วนต่างๆของร่างกายไว้ได้ละเอียดซึ่งคนสมัยนั้นไม่น่าจะรู้ได้ขนาดนี้นะครับผมก็เลยมีความศึกษาว่าวันหนึ่งผมก็พยายามไปให้ถึงนะครับซึ่งโชคดีที่ประเทศไทยเรามีบาลีไวยากรณ์ทำให้สามารถที่จะเป็นกุญแจไขความรู้เข้าไปอ่านหนังสือเข้าไปรับทราบเนื้อหาซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงตรัสไว้เยอะเยอะมากเลยซึ่งเป็นพระธรรมที่ลึกซึ้งในตัวอักษรของพระพุทธเจ้านั้นนอกจากเป็นตัวอักษรที่เป็นที่เรียกว่าปริยะแล้วเนี่ยตัวอักษรนั้นยังนำเข้าสู่ปฏิเวทแล้วก็ทำให้เข้าสู่เรื่องของการปฏิบัติได้อย่างแท้จริงนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้นำความรู้พระไตรปิฎกเนี้ยได้มาเผยแผ่ในทางที่ถูกต้องเพื่อดำรงสืบต่อพุทธศาสนาต่อไปในอนาคตครับ
ก็ปลื้มปิติมากค่ะ วันนี้ที่ได้มีโอกาสนำนักศึกษาวิชาทหาร ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า มาร่วมพิธีในการฉลองเปรียญธรรม ของจังหวัดสุโขทัยค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสอีกก็ยินดีที่จะได้พาเด็กๆมารับบุญนี้อีกค่ะ